คุณมีปัญหานี้หรือไม่
กรุณาตรวจสอบเวลาของคุณตรงกับเวลาท้องถิ่นหรือไม่ ขั้นแรกคลิกการตั้งค่า ปัดหน้าจอขึ้นด้วยนิ้วของคุณ คลิกวันที่ and เวลา คลิกเลือกเขตเวลา
ปัดหน้าจอเพื่อค้นหาเขตเวลาของคุณแล้วเลือก คลิกแชร์ เพย์ iPOS
ใส่รหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบ คลิกตั้งค่า คลิกการจัดการอุปกรณ์
คลิกการจัดการอุปกรณ์
ใช้โทรศัพท์มือถือสแกน คิว อาร์ Code ดาวน์โหลดแอป
เปิดแชร์ เพย์ POS ที่ติดตั้งแล้ว เปิดแชร์ เพย์ POS ที่ติดตั้งแล้ว สมาร์ทโฟนคลิก Go
กล้องสมาร์ทโฟนสแกนรหัส คิว อาร์ ป้อนรหัสผ่านของคุณที่ตั้งไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม จากนั้นเข้าสู่ระบบ
คลิกคอนโซล
คลิกข้อมูลร้านค้า เลือกร้านค้าของคุณ
คลิกโซนเวลา
ค้นหาและเลือกเขตเวลาของคุณ
คลิกบันทึก
คลิกตกลง กลับไปที่แท็บเล็ต Smart iPOS และเข้าสู่ระบบ
ปัญหาเขตเวลาหายไป